พิธีบายศรีทูลพระขวัญนี้นะคะ จะจัดขึ้นที่บริเวณลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สำหรับพิธีบายศรีทูลพระขวัญนี้นะคะ ครั้งในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จเชียงใหม่ครั้งแรกนะคะ อันนี้ก็คือมีในช่วงของรัชกาลที่แล้วเนาะ รัชกาลที่เก้าค่ะ เขาบอกว่าพิธีฮ้องขวัญภาษาเป็นคำเมืองเนาะ หรือพิธีสู่ข้าวเอาขวัญ เป็นวัฒนธรรมโบราณค่ะของชาวล้านนาเรานี่แหละ ซึ่งมีความเชื่อในเรื่องของขวัญ ที่สถิตอยู่ในร่างกายของมนุษย์ค่ะ แล้วก็มนุษย์เนี่ยมีขวัญสถิตอยู่ทั้งหมด สามสิบสอง ขวัญนั่นเอง เรียกว่าทวัตติงสาการ เมื่อขวัญส่วนหนึ่งส่วนใดหลุดหายไปจากตำแหน่งที่เคยอยู่ ก็จะส่งผลให้เจ้าของขวัญเกิดเหมือนเกิดความเจ็บป่วยทางร่างกาย หรือมีความรู้สึกผิดปกติทางจิตใจค่ะ จึงมีพิธีกรรมในการเรียกขวัญนะคะ เหล่านี้กลับมาให้อยู่ในร่างกายของคนคนนั้นค่ะ เพื่อความเป็นปกติสุขในการดำเนินชีวิต โดยมีเครื่องสักการะประกอบพิธีก็คือ บายศรี เป็นเครื่องสักการะที่สำคัญมากๆในพิธีนี้นะคะ ซึ่งเป็นพานบรรจุเครื่องสังเวยให้กับขวัญ จึงมีการเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าพิธีบายศรีสู่ขวัญนั่นเองค่ะ บาย พิธีบายศรีทูลพระขวัญเนี่ยคือห่างไปนานเลยว่างเว้นไปนานมากๆ จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินภาคเหนือค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะคะ พลตรีเจ้าราชบุตร ตะวงตะวันโอรสในพลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่เก้า เขาได้จัด นะคะ ท่านได้จัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญขึ้นในวันพุธที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง นั่นเอง ที่พระพลาประทับนะคะ พระพลาที่ประทับบริเวณโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยค่ะ โดยจัดรูปแบบพิธีอิงตามแบบเดิมเลยค่ะ เมื่อครั้งพิธีบายศรีทูลพระขวัญพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระเพพระเพชรคีรีเป็นผู้หามคำทูลพระขวัญค่ะ พลตรีเจ้าราชบุตรตะวงนะคะ ตะวันกับพระ พระเพชรคีรีเป็นผู้ผูกข้อพระกร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและเจ้าหญิงส่วนบุญค่ะที่ณลำพูนกับเจ้าหญิงกาบแก้วนะคะ สุตันตานนท์เป็นผู้ผูกข้อพระกรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในรัชกาลที่เก้า ก็สามารถติดตามรับชมถ่ายทอดสดได้นะคะ ที่ทาง เอ็น บี ที ทู เอช ดี เลย ตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปในวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ